สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า เดี๋ยวก่อน หูเย็นครับพี่น้อง เย็นปันจะเป็นน้ำแข็ง ลงไปเอาของขวัญกับแม่พิน มาเซอร์ไพรส์ นี่แม่น้อยยังนอนอยู่เลยค่ะ แม่น้อยยังหลับ โทษปลุก ลงไปคุยกันข้างล่างเพราะว่าขึ้นมาบ่ได้เนาะโควิด โอ้เย็น อเลสกาเดชีส รัสซิสว่าสัน กาติด กล้องนี่ กล้องห่อของขวัญไปให้แม่พินของน้องขวัญ มันเอากลับขึ้นมาให้ห้างขึ้นเลย โอ้เย็นหูครับพี่น้องเดี๋ยวก่อน ขยี้หูก่อน ยืนไปสิบนาที โอ้ย ส้นมันอยู่ไหนเนี่ย ห่อดีแท้พิน กะบ่ให้เปิดเลยตัวนี้ ว้าย ยังอีกส่วนหนึ่งพุ่น ไม่หน่อยว่ามีเล็บตัดเล็บออกวะเนี่ย ดึงยาก อะไรของมันมา โอ้ <laughs> มันหูว่ามันน้อยมาก พอดีเลย พูดนะบะเนี่ยให้แผงไข่ฉันมาพร้อมนะฉันจะได้ทิ้งขยะนะบะเนี่ย มันหูว่ามันน้อยว่ากินใส่กรอกมันเฮ็ดใส่กรอกใส่มันหมูมาให้ใส่กรอกแบบว่าได้เป็นใส่กรอกเขาได้พี่น้องเป็นใส่กรอกที่ว่า กินกับอันกินกับข้าวพอดีข้าวเหนียวมันหน่อยมีมันหน่อยสิอบเลยนี่ มันหน่อยมีข้าวเหนียวมันหน่อยจะอบพอดีเลยข้าวเหนียวเหลือ แม่มาปลุกใส่เวลาอาหารเที่ยงสย้อนมันมาหนูกะเวลามาพอดี สิบ่ายโมงพอดีข้าวเหนียวมันหน่อยมีพอดีเป๊ะเลย ให้ของขวัญปีใหม่นะสัน พอดีเลย บ่ช้าอยู่ใหญ่นะคะ อบเลยค่ะจะอบกินกับข้าวเลยนะคะ ทำนี่ก็อิ่มใส่กรอกอันกินกับข้าวค่ะเพราะมันใส่กรอกกินเล่น กำลังหิวพอดีพี่น้อง วันนี้ก็สิแพ็คเข้าตู้เย็นต้องฟิต กะว่าคาบหนึ่งเจ้าของกินอิ่มพอดี ช่วงนี้เราเฮ็ดไส้กรอก ก่อนก่อนปีใหม่นี่เฮ็ดไส้กรอกโอ้หลาย ว่ามันยี่สิบกว่าโลพุ่นบ่ ผู้ใดก็สั่งไปไว้ กันตายบางคนก็สั่งไปเป็นกับแกล้ม แนวมักไม่น้อยพอดีกำลังคิดอยากพอดีพอดี เดี๋ยวเสร็จไปเลี้ยงใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ได้สี่เทื่อพุ่นแล้วพี่น้อง ห้ารอบเนาะได้กินห้ารอบเลยนะ เพราะว่าอันนั้นก็กินไปรอบนึงแล้ว โอ้ยพี่น้องปวดหูคัก กินผู้เดียวซ้ำนี่ก็เหลือเฟือพี่น้อง เนี่ยเฮ็ดให้เบิ่ง ได้อะไรมาก็แบ่งแบบนี้แหละค่ะ บอกลูกแล้ววันนี้มันเมื่อยมันขี้คร้าน มันมามันมาจากตลาดเมื่อยหลาย มันก็จับยัดลงทั้งหมดเลยพี่น้องเว้าแล้วก็จ่มให้มันนี่แหละ สี่รอบห้ารอบไส้กรอกถุงหนึ่งน่ะ เนี่ยเขาก็ได้อาหาร คืออยากเขาก็จังโอบ ขอบคุณแม่พินมากๆนี่แหละความฮักความห่วงใยกับจังซี่แหละ ตั้งเทื่อกะมึงให้กูกูให้มึงเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่พินขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงไปแล้วจ้าได้รักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ